แกะก่อน ม่วง อะไรวะ มาฮู มะม่วงเบา มะม่วงเบาสั่งเขาไว้ต้น ดูดิมันส่งมาส่งมาอย่างนี้เองนะ เออผมนึกว่าจะเป็นกระทงกระถางอะไร เนี่ยสองต้นนะเนี่ย
เป็นกิ่งเลยว่าปลูก
ไม่รู้ ไม่รู้เนี่ย
ดูนี้
ไอ้เหี้ยผมก็นึกนึกว่ามันจะเป็นแบบกระทงกระถางอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วมันส่งมาอย่างเงี้ยดูเดี๋ยวจะเป็นกระถางยังไงวะ
อ่าฝนตกไงจะได้เบาแรง
เออ อะไร เอาสำลีพันดินพันมาอย่างเงี้ยอย่างนั้นกิ่งตอนนะ
อ่าใช่ ใช่น่าจะเป็น
ใช่ไหม
โดยการไม่มีดินเลยดิ
เออ
มันพันโดยใช้อย่างอื่นพันมา
มะม่วงเบา
ต้องมาปลูกเอง
อยากจะรู้เหมือนกันส่งมาอย่างงี้
หรือก็ซื้อของไอ้นั่นมาของทำใจ
เออ <laughs> ให้อะไร
ทำทำใจก่อนเลยได้ได้ของดีของไม่ดี
เออ จาก ไปไป ไปถามเนี่ยที่ร้านตรงเนี้ยตลาดรังสิตอ่ะ
อืม
มะม่วงเบานะว่ามะม่วงเบา ต้นละสามร้อย โอ้โห ต่างกันเยอะอันนี้อันนี้สั่งต้นละห้าสองต้นห้าสิบบาท ทีแรกอ่ะดูไว้แล้วจะสั่ง จะสั่งใช่ป่ะเราก็เอ้ยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเอาเฮ้ยจะได้ไม่ต้องสั่งใช่ป่ะมันถ้ามันต่างกันแบบแค่ยี่สิบสามสิบบาทอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ก็ซื้อแบบข้างนอกดีกว่าอะไรเงี้ยใช่ป่ะมาบ้านเห็นเลยอะไรเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องไปส่งให้มันแบบตาย พอไปถามราคาดูโอ้โหต่างกันเยอะ
ซื้อนี่ซื้อนู่นดีกว่าตลาดไทย
เออตรงเนี้ยผมไปซื้อรังสิตอะถามต้นละสามร้อยผมก็เลยไม่เอาเลย
นี่นี่ไม่เคยซื้อเลย
เออ
ไปนู่นเลย
ถูก
ตลาดไทยเลยหลังตลาดอ่ะ
โอ้โห
เคยไปไหมล่ะ
เอ่อที่ว่าเขาเป็นของกงของเก่าเยอะอะไรนะของมือสองป่ะใช่ไหม
อ่า
ยังยังไม่เคยไป
ตลาด
แต่เขาบอกว่ามีของมือตรงมือสองเยอะไปดูเลยว่างั้นเยอะแยะหมด
ตลาดกบตลาดปลาอะไรอยู่ที่นั่นหมดอ่ะไอ้ตรงวงเวียนน่ะ
เออ เออเขาบอกเยอะแต่มันเป็นเสาร์อาทิตย์หรืออะไรใช่ไหม
เออเยอะเลือกเอาเลย ทุกอย่างมีหมด
ว้ายนี่ไง
อ๋อทำสวนยังไง มาจาก
อย่างนี้เราก็ต้องมาลงดินอีก
เออเราต้องลง
ใช่ไหมแต่เขาก็ยังมีขั้นมีอะไรมาให้นะ
เออเออล็อกไว้เสร็จ
เออ โอ้ยอย่างนี้ก็ ส่งกันหน้าดูเหมือนกันนะไม่กลัวตรงกลัวตายปลาเปอร์อะไรส่งมันปลาเลี้ยงปลาอะไรอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ เอาละเอาม่วงเบา ดูได้จะเบาอ่ะ โอเค พอ ปลูกเสร็จอะไรเสร็จลูกออกมามะม่วงก็ร่อน
ก็เบาแล้วไง
มะม่วงเบาเดี๋ยวไปปลูกในบ้านไง เผื่อไว้ จิ้มเหล้าอะไรเงี้ยนะหวานพริกเกลือ มะหวานอะไรเงี้ยไปได้อยู่
เอาแค่เขตบ้านกะว่าจะทำรั้วเอาไปตั้งไว้ก่อนเออประตูเออประตูประตู
เออ อ่า
mark ไว้ก่อนประตูตรงนี้นะมะม่วงขึ้นแล้ว
เนี่ยสองต้นห้าสิบบาท มันน่าจะเป็น อะไรวะ